มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นๆเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ดูดูดูสภาพลูกจ้างฉัน ทำอะไรงอกงอกแงกแงกจะไล่ออกก็ไม่ได้ด้วยเพื่อนพ่อ ลุง ลุงเด๋อ
อะไรอ่ะ
ไวๆหน่อย
อ๋อได้ต้องการรสชาติอะไรครับ
จะเอารสหมูสับหรือว่ารสหมูสับต้มยำก็ได้จ้ะเฮ้ย
อะไรพี่เอ้ยอะไร
อะไรอะลุงไม่ได้จะกินไวๆ
ทำไมอ่ะ
บอกว่าให้ทำงานให้เสร็จเร็วๆฉันจะได้มีสมาธิด้วยเพราะว่าจะฟังวันนี้ลอตเตอรี่ออกลุง
อ๋อ อาตามสบาย
อะ
เด็กๆจะออกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
เนี่ยจะออกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
มันบอกแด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 ก
เด็กเด็กไหนล่ะเป็นเสียงสัญญาณเสียงออดเอาเอารางวัลที่หนึ่งลุ้นกัน
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือ
อุ้ยเจ้าประคุ ณขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือ
คืออะไร
รางวัลที่หนึ่งเลขที่เข้าคือ
เลขที่ออก เลขที่เข้าไปที่ไหนแล้วนี่ ฉันลุ้นจนเกรงไปหมดแล้วเนี่ยออกเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นจะพังวิทยุทิ้ง
อ่ะออกก็ได้ออกก็ได้
อ๋อ
ออกเลยนะนี่ถ้าจะออกไปอยู่รายการไหนอีกอะ
เฮ้ย หวยออก
เออ
อ๋อหวยออกเหรอ
อ่า
รีบออกเร็วนี่ถ้าชักช้าเดี๋ยวจะแฉเรื่องที่ไปรับเด็กมหาลัยให้หมดเลย
เนี่ย
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดนะอ่ะพูดมารางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ราง รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือ
คือ
แปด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 แล้วก็
เป็ด
เนี่ยแล้วหวยล็อก
หวยล็อกเหรอ นี่ไอ้เลขแปดแปดออกนี่หรือว่าใครในนั้นนะฮะ ตายแล้วออกแปดหมดเลยผิดไปตัวเดียวเองอะ
เหรอแล้วเจ๊ซื้อเลขอะไรล่ะ
ยังไง
ฉันซื้อเจ็ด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 
โอ้อีเจ๊อย่างนี้เขาเรียกว่าผิดตัว
ทำไมอะ
ผิดทุกตัวเลย
เหรอ
เออ
เออก็ไม่ถูกก็คือ งวดนี้มันไม่ถูกใช่ไหมล่ะฉันน่ะ
แล้วทำไมซื้อทำไมซื้อให้ถูกไม่ได้ล่ะ
ฉันก็อยากจะถูกเหมือนกันทำไมแกไม่ออกสลากที่มันถูกล่ะ
เอาแล้วแกทำไมไม่ซื้อเลขที่ฉันออกล่ะ
นี่แกเถียงฉันเหรอฮะ
เน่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  เออดีนะเก่งนะคุยกับวิทยุได้
นี่หนูไม่ได้เก่งหรอกไอเนี่ยมันเก่งมันก็คุยออกมากับหนูได้
เออ เออมัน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 ไม่เก่งมันบ้า
ลุง
อะไรอ่ะ
ไม่ถูกอีกแล้วเอาไปเก็บ
ฮะ
เออ
ฮะ ฮะ โอ้โห คนอย่างเธอเนี่ยนะ แหมปากก็บอกว่าเข็ดแต่พอเจอเลขเด็ดแล้วก็ซื้อใหม่
โอ้ย โอ้ยมาเป็นชุด มีรักก็อยากจะมั่นคงซื้อสามตัวตรงก็อยากจะถูกบ้าง
เอาอีก
ฟังให้ดีนะซื้อลอตเตอรี่อ่ะมันต้องอาศัยดวง แต่ถ้าอยากมีคนควงอ่ะต้องอาศัยเรา
เอาอีก
อืม
ชอบคำคมหวยเลขไม่สวยก็รวยได้นะ
เอาอีกเอาอีก
หวยก็น่ารุ้น ส่วนคุณก็น่ารัก
เอาอีกเอาอีก
ตลกตลกเอาอีกเลยหมดแล้ว
อุตส่าห์ไปหามาเนี่ย
คุณไม่ต้องมาเถียงนู่นเถียงนี่เลยนะ
ทำไม
สิ่งที่ฉันสั่งให้คุณไปทำล่ะฮะคุณภูเขาทอง
เอ้ยหลานหลวง
อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้เลยไปไกลเชียว
ไกลเหรอ
เดี๋ยวไปก็ต้องไปซื้อประทัดอีก
โอ้โห ไป
ทำแล้วกำลังเตรียมงานเตรียมอะไรอยู่เธอ
การส่งเสริมการขายของร้านเราเนี่ยไวๆของเราจะได้ขายดีขายดีมากยิ่งขึ้นจากที่ขายดีอยู่แล้ว
ขายดีแล้วก็ต้องยิ่งขายดีขึ้นไปอีก
คุณก็ไปคิดการตลาดมาสิต้องทำยังไงอะเออทำยังไงให้ร้านมันขายดีฉันก็เอาการบ้านให้คุณไปทำไงแล้วทำไมคุณไม่ไปทำฉันฉันสั่งมากี่อาทิตย์ละกี่เดือนละ
เออ ก็ ก็รู้แล้ว
บอกมาตลอดนั่นแหละ
ก็รับไง
เถียงตลอด
ไม่ได้เคย
วันนี้ฉันก็รออยู่ว่าแผนการเป็นยังไง
แต่ว่าเมื่อ
เล่าให้ฟังสิ
เมื่อเช้านี่
ไลน์มาบอกก็ได้
ฉันก็
ถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้ไปติดต่อใครมาบ้าง
แต่ทุกครั้ง ฉัน
พูดมาให้หมด อะไรยังไง
ตกลงใครจะยอมใครก่อน ไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันเมื่อไหร่เธอจะเบรกฉันล่ะ
นี่กำลังจะไปอยู่นี่อย่าคิดมากรู้ด้วยทุกวันนี้เธอคิดมากใช่ไหม
คิดมาก
อกจะแตกอยู่แล้วนะ
อุ้ยตาย
เอาออกซะหน่อยไหม
ไม่เอาออกแล้วฉันชอบว่าคุณชอบเวลาฉันแต่งตัวรัดๆแบบนี้นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะคุณเผลอคุณก็จะไลน์มานัดฉัน ฉันรู้ว่าคุณชอบไลน์มานัดฉัน
ฉันก็แค่ไลน์มานัดแค่นั้นแหละเดี๋ยวฉันก็ต้องออกไปจากร้านแล้ว
ใช่ อืม
นะระวังนะคนจะแอบมองเธออยู่
ก็ต้องนัด ใครแอบมอง
อืม เออรออยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันมา
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
เออโอเคโอเค
จ้ะ แม่สี หยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาร้านนี้เขามีกฎมีเกณฑ์ลุงเด๋อ
ฮะ
ไปวัดลูกค้าก่อน
อ๋อได้ครับ
อ่ะอ่ะทำอะไรเนี่ยให้ไปวัดไม่ได้วัดรูปร่างให้ไปวัดไข้
ก็วัด ก็ไม่รู้เห็นไม่ขัดอะไรเลยอ่ะ
ช่วงโควิดวัดซะหน่อย
ผ่าน
เท่าไหร่ละผ่านอ่ะ
สามสิบหกจุดสอง
อ่ะโอเค
โอเคงั้น
ผ่าน
ฉันกลับก่อนนะ
เอ้า
เดี๋ยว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 
อะไร
ผ่านแล้วจะกลับทำไมแล้วจะเข้ามาก่อนสิ
เออ
อ๋อฉันรอเล่นมาร้านไวๆก็ต้องซื้อไวๆสิจ๋า
นี่นี่ ใช่อะสิจ้าแล้ววันนี้อยากได้ไวๆแบบไหนล่ะจ๊ะ
จะเอารสเอารสชาติอะไรเอารสชาติอะไร
จริงๆชอบทั้งสองรสชาติเลยโดยเฉพาะไวๆรสหมูสับซุปเขานะ กลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวสุดๆเลยล่ะ
พูดถูกตรงเป๊ะเจ๊ที่แสนรู้นะเนี่ย รู้ดี
ฉัน เอฟ ซี ตัวจริงบางวันนะฉันอยากกินอะไรแซ่บๆเปรี้ยวๆนะฉันก็จัดไปเลยไวๆรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวจี๊ดแบบหอมกลิ่นมะนาวมากหอมจนแบบว่าต้องเบิ้ลเลยล่ะแกแต่วันนี้ตอนนี้ฉันหิวแล้ว
อ่ะ
อืม
ขอก่อนดิหนึ่งชามนะ
ได้ จัดไปลุงเด๋อ
เอ๊ะ
จัดมาไวๆ
อ้าว
ให้หนูด้วยหนูก็หิวลุงเอามาสองชามเลย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อืม โห
นี่นี่เห็นไหมคะเจ๊
อุ้ย ชอบมาก
อุ้ยเห็นไหมคะเจ๊นี่ไม่ว่าจะดูดหยากไย่ฝ้าดูดฝุ่นที่บ้านดูดฝุ่นที่รถยนต์ดูดไรฝุ่นที่นอนหรือดูดฝุ่นผ้าม่านนี่เลยค่ะเครื่องดูดฝุ่นไร้สายสมายเล็กเบาแรงกระชากทุกฝุ่นค่ะ
ชอบชอบการ present มาก
อ่ะ present ค่ะ
เจ๊ขอลองได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ไหนลองดูดูนะ โอ้โห โอ้โห
เจ๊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 มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไฟดูด
ฮ่า ไปดูดอะไรอ่ะมันไร้สาย
หยอกเล่นแหมรับส่งมุกดีนี่เป็นพนักงานขายเลิศนะเนี่ย
มันเป็นการส่งเสริมการขายอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าเครื่องครัวสมายเนี่ยเติมความสุขทุกครอบครัวค่ะ
เยี่ยมมากไหนบอกเพิ่มเติมสิว่ามีดีอะไรอีก
นี่เลยค่ะเจ๊เจ๊นี่นี่
อืมอืมอืม
เล็กค่ะ
อืม
เบาค่ะ
วาย
อ่าวัสดุค่ะวัสดุเป็น เอ บี เอส ทนทานส่วนถังเก็บฝุ่นค่ะ ศูนย์จุดแปด ลิตร
โอ้
แล้วก็เจ๊ค่ะ
ขา
ปรับแรงลมได้สองระดับค่ะเจ๊ดูอันนี้ระดับที่หนึ่ง อ่าส่วนอันนี้ระดับที่สองค่ะ
อ่า แรงขึ้น
เจ๊ค่ะ
อืม อะไร
แบตเตอรี่ค่ะห้าสิบนาทีเจ๊ใช้ยาวๆเลยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นชั้นกรองสองชั้นค่ะทั้งแบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดค่ะ
พูดมาทั้งหมดดีทุกอย่างเลยเอาอย่างนี้เจ๊เอาสองเครื่อง
โอ้ยเจ๊นี่ฉลาดเลือกจริงๆเลยนะคะ
เอาก็แน่นอนสิจ๊ะแม่บ้านยุคใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายอยู่แล้วจ้า ไปไปเก็บไปเลย
ได้เลยค่ะ
สองกล่องแพ็คมาเลย
เอา
อ้าว
ชมพู่
จ้า
ขายโลเท่าไหร่อ่ะ
สองโลร้อยอะไรอะชื่อคนไม่ใช่ผลไม้
ชมพู่ มีเรื่องน่ากลัวมาเล่าให้ฟัง
อ่ะน่ากลัว
ยังยังไม่เล่าเลยอ่ะ
ก็เล่าสิเสียเวลา
ฟังนะ
เออ
นี่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
พ่อฉันเนี่ย
อืม
ขับสิบล้อไปต่างจังหวัดพอขับไปได้สักพักหนึ่งเว้ย มีสิบล้อคันเนี่ยขับจี้ตูดพ่อฉันมา
อุ้ยสงสัยอยากมีเรื่อง
นี่พ่อฉันเนี่ยชะลอความเร็ว
อ่ะ
ให้มันแซงมันก็ไม่ยอมแซง
อ้าว
พอพ่อฉันเร่งความเร็วปุ๊บมันเร่งตามเร่งปุ๊บมันเร่งตาม
เฮ้ย
พ่อฉันตบซ้ายมันตบซ้ายตบขวามันตบขวา
เฮ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วเล่าต่อเล่าต่อ
พ่อฉันเนี่ยทนไม่ไหวเริ่มหงุดหงิดแล้วไง
เออ
ขับจี้ตูดอยู่ได้พ่อฉันเนี่ยจอดรถข้างทางแล้วปั๊บ มันจอดตามเว้ย
อุ้ย
พ่อฉันเนี่ยเอางั้นเป็นไงเป็นกันเปิดประตูรถลงมากะถามมีเรื่องแน่
อืม
พอพ่อฉันลงไปแค่นั้นน่ะหน้าถึงก็ถอดสี
ไม่เจอผีก็เจอโจร
พ่อฉันลืมไปว่าขับรถพ่วงมา
ไอ้ที่ตามรถพ่วง
ใช่
เฮ้ยมันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยพี่เหยิน
แค่นี้ไม่พอลองฟังพ่อฉันขับรถไฟไหมจะหงุดหงิดกว่านี้อีกเป็นร้อยเท่า
ขบวนยาวเบื้อยเลยยัง
ยังไม่เล่าให้ฟังอีก
ยังไม่หยุดเล่าอีก
อ๋อกะจะหยุดตอนเข้าพรรษา
ดีแล้วสามเดือนเข้าพร้อมตี๋ ดอกสะเดาอะไรเนี่ย
ของเธอหมูสับใช่ไหม
อุ้ยกินด้วย
อร่อยอร่อย
เป็นไงรสชาติ
อือหือ
ของเขาสุดยอด
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากค่ะแซ่
อ่า
นี่
บมากหอมมะนาว
รู้ไหมขนาดฉันเป็นเจ้าของร้านนะฉันยังให้ลุงเด๋อเลยต้มให้ฉันกินทุกวันเลยเพราะว่าฉันชอบมากอร่อยมาก
ใช่ ถ้าอีสานก็เรียกว่ากินหันหัน
อร่อยอ่ะ
กินไวๆ
อืม
เออ
ดี
อืมคือดีอ่ะคือดีลืมไปต้องไปซื้อของ
ยังไง อ่ะแล้วเธอจะสั่งไหมของฉันเนี่ย
ก็ สองลังละกันเอาอย่างละสองลังเลยนะคะ
อย่างละสองลัง
เออ
ส่งที่บ้าน
จัดการให้ลูกค้าด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเก็บให้
อร่อยอร่อย อุ้ยแซ่บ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  เออ อุ้ย อ้าย ว้าย โอ้โหโอ้โหใช่เลยใช่เลยใช่เลยอ้ายโอ้ยตายละลูกชิ้นยืนกินนะใช่เลย อ้าย ทรงผมอย่างนี้แต่งตัวแบบนี้กินลูกชิ้นยืนกินอ้ายคิงก่อนบ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ลิซ่าเลย
ฮะ
ไม่ใช่กินก่อนบ่ายค่ะ
ใครนี่ใครไอ้ ลิซ่าลิซ่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลิต้าค่ะ
เอาไม่ใช่ลิซ่าด้วยใครคะเนี่ย
ลิซซี่
ลิซี่
หลานลุงเด๋อค่ะ
ลิซซี่
ค่ะ
ฉันเห็นแกมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยเนี่ยแล้วอะไรมาแต่งตัวเป็นลิซ่าเด็กก๊อปปี้อีกแล้วเหรอ
ค่ะก็ปี้ไปเรื่อยค่ะ
ขยันก๊อปปี้
เขาชื่อ
แล้วเธอมาทำอะไร
ก็เนี่ยค่ะมาขายลูกชิ้นยืนกินค่ะ
นี่จะเอามาขายเหรอ
นี่
ค่ะ
แต่ตอนเข้ามาฉันเห็นแกกินไปแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวนี้กินบนเวทีเนี่ยมัน in trend ค่ะ
อ๋อต้องกินโชว์
ใช่ค่ะ
โอ้ยไร้สาระมากเลยเนี่ยเอามาฝากฉันก็พอไม่ต้องเอามาขายหรอกแล้วเป็นลุงหลานกันมาทั้งทีก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยทำงาน
ลิซซี่ชื่อเล่นชื่อดวง
รวมกันเป็น
เนี่ยลิซซี่เรียกเขาธรรมดาดวง
ค่ะ
แล้วรวมกันล่ะ
แล้วไม่เรียกรวมกันละลุง
รวมกัน
ให้เกียรติกัน
นี่แล้วเช็คสุขภาพหลานบ้างหรือเปล่าไม่เจอกันนานท้องหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ท้องค่ะ
แล้วนี่อะไร
ท้องฮะ
นั่นไง ท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ท้อง
แล้วนี่อะไร
ท้องฮะ
ลุงถามสิ ท้องหรือเปล่า
ท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ท้องค่ะ
นี่พุงใช่ไหม
อ้าว ที่หลังอะถ้าถ้าลุงเล่นตักดักมุกแบบนี้นะไม่ต้องมาบอกให้สั่งของให้เลยนะ
อ่ะพุงพุงเออท้องท้อง
ท้องค่ะ
อ้วนนี่ลดน้ำหนักด้วยนะดูแลตัวเองด้วยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาช่วยลุงเขาทำงานแล้วกัน
รถค่ะ
เออเออ
ได้ค่ะ
นะนะนะช่วยดูร้านหน่อยขอบคุณมากค่ะ
ไป
ไปค่ะลุงขา
อืมนี่นี่เอานี่ไปเก็บด้วยลุง
เดี๋ยวก็เจอขาลุงอะลุงขา
เก็บเก็บเก็บให้หมด เช็คของให้เรียบร้อยถ้าถ้ามีลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็ดูแลด้วยเดี๋ยวฉันขอไปกินไวๆหลังร้านก่อนนะ
ได้ค่ะ
อร่อยจะหยุดไม่ได้อะเซ
ไปกินไวๆนะอย่าช้านะ
เออเดี๋ยวจะกินไวๆเลย
โอ้ เออ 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 เออ
เฮ้ย อะไรเนี่ยเมื่อไหร่เนื้อเมื่อไหร่เนื้อจะมา เอื้อน ไอ
ไวไวรสเข้มข้น
เออ
จนต้องเบิ้ล กินหลายชาม
เออ
ถามว่าอร่อยไหมไวไวช่วยตอบได้ไหมคุณมีไฟอยู่หน้าผากฮะ
อร่อยเอ้ยอร่อยอย่างว่า อร่อยคนธรรมดา ยันเอ่อบนฟากฟ้า แล้วอะไรเนี่ย
เอ้ ย เล่นเหมือนเล่นตลกไม่เป็นอายุนานแล้วก็เล่นมาตั้งแต่สมัยป่าต๊อกแล้วทำไมไปไม่ได้ล่ะเด้อ
หัวไม่แน่น
ฮะ
หัวไม่แน่นใครเอาว่าแต่ว่าเอ็งเป็นใคร
พี่ไวไง
วัยไหน
ไวยพุทธเพชรพัฒน์
เฮ้ยวัยพัดเพชรพุทธ
เอ๊
ไวยพุทธเพชรพุทธ
เอ๊
ไวยพุทธพุทธ
เอ๊
เล่นให้เด็กๆมันหน่อย เดี๋ยวหาไม่เล่นให้มัน
ผมคือนักร้องเสียงดี เมธีดาวคะนอง เป็นพี่ชายของเมธา
เดี๋ยวนะ
จริงๆ
ฟ้าแวบแวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพี่ชายของเมธาเนี่ยเขาชื่อนาทีศรีธันดรนะคะ
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ชื่อนาทีเหรอ
เมธีมาจากไหนคะ
เอาอย่างนี้
มาจับจำไม่ได้
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้าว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  New Isuzu D-Max Highlander แจ่มจริงๆสวยกว่าเมียพี่ที่บ้านซะอีก
คุณพี่นี่ตลกนะคะเนี่ย
ไม่ตลกนะพี่พูดจริงๆแล้วยิ่งสีน้ำเงินนี่สวยโดดเด่นสะดุดตา โอ้ยตั้งแต่แรกเห็นเลยจริงๆเจอปุ๊บก็รักปั๊บเขาเรียกรักแรกพบ จริงๆแล้วพี่เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆ แล้วน้ำมันมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ค่าน้ำมันเนี่ยมันขึ้นเร็วยิ่งกว่าสิวบนหน้าเมียพี่ซะอีกน้อง
ถ้าอย่างนี้นะคะคุณพี่มาถูกที่แล้วค่ะเพราะ Isuzu นะคะขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะตัวนี้เลยนะคะ New Isuzu D-Max Highlander ค่ะเป็นปิกอัพระดับ top class เลยนะคะด้วยเอกลักษณ์ใหม่ดีไซน์ที่หรูหราสะดวกสบายปราณีตทุกรายละเอียดแถมเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะในการขับเคลื่อนตามแบบฉบับของ Isuzu เลยค่ะ
แล้วเรื่องเครื่องยนต์น่ะเป็นยังไงน้อง
โอ้โหหมดห่วงเรื่องเครื่องยนต์เลยค่ะด้วยเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ตอบสนองฉับไวออกตัวแรงเร็วเร่งแซงทันใจพร้อมตอบสนองการใช้งานทุกรูปแบบเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆเลย กดหัวใจตรงไหนกดหัวใจตรงไหน
อ๋อหัวใจอยู่ตรงนี้ค่ะ
กดรัวๆเลยได้ไหม
ไม่ได้นะคะคุณพี่
หมายความว่ารักอะรัก
แล้วคุณพี่เนี่ยจะลืมทุกความรู้สึกที่เคยมีสู่นิยามใหม่แห่งความเร้าใจค่ะ
เอางี้ดีกว่าเออ เปิดกระโปรงให้หน่อยได้ไหม
อุ้ยเห็นจะไม่ได้นะคะพอดีวันนี้หนูหนูใส่กางเกงมาค่ะ
ไม่ใช่กระโปรงรถ
อ๋อ
โอ้ยเอางี้ดีกว่าเอาขอกุญแจขับออกไปเลย
อ๋อจะต้องทำเรื่องจองก่อนนะคะคุณพี่
ใจร้อนอยากได้
อย่าวู่วามค่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวทำเรื่องให้เลยนะคะ
สวยจริงๆ
อุ้ย อีซูซูยังสวยอ่ะ อุ้ยนี่อีซูซู
ไอ้คอง
ไอ้คิง
เออไอ้คิง
จ้า
ปลาไหนใหม่
ไปไหนมา
แน่ สาวๆที่นี่
สีสีที่นาว
สวยจริงๆ
สิงเจยเจย
ทรงผม
สมพงษ์
เปิดหูแล้วหน้าดี
ปิดไว้อย่างนั้นดีกว่าอากาศมันหนาว เฮ้ยน้าพวงน้าพวงก็ดีแล้ว
เออ
ถามน้าพวงหน่อยน้าพวงรู้เรื่องกระท่อมไหมนะ
ถามถูกคน
อืมมันเป็นยังไงอ่ะ
เขาจะเหลือยอดไปสี่ใบ
อ่า
เออเพราะมันเป็นใบอ่อนนอกนั้นมันเก็บได้หมดเลย เออถ้าลายคมๆนี่นะแสดงว่าแก่แล้วถ้าไม่คมแสดงว่าใบอ่อน ทางใต้เขาชอบการแดงเขาไว้ต้มแต่ทางภาคปทุมธานีนะมันจะมีสายพันธุ์แตงกวาแมงดาเอาไว้เคี้ยว
นะ นี่นะหมายถึงกระท่อมอะไรเนี่ย
อ้าวกระท่อมที่เคี้ยวกันนี่ไง
ผมหมายถึงกระท่อมที่ไว้ปลูกกลางนา
โอ้โหดีนะถูกกฎหมายแล้วไม่งั้นตำรวจเล็งแล้ว ไปดิ
ไปไหนล่ะ
ซื้อรถซื้อรถซื้อรถ
เมธีศรีสันดอนเป็นชื่อเก่าร้องแล้วมันไม่ดังไปดูดวงมาแล้วให้เปลี่ยนให้เหมือนคล้ายๆน้องชาย
แล้วยังไงแล้วยังไง
ก็ผมเป็นนักร้องฮะ
เป็นนักร้องนักร้องอะไร
แนว open hat
แนวสไตล์ open hat
อืมรู้จักไหม open แปลว่าอะไร
รู้ดิ open แปลว่าเปิดไง
อ่าแล้ว hat
หมวก
รวมกัน
หมวกเปิด
เหรอพี่
เออเปิดมือเออเปิดเปิดหมวก
คล้ายๆหมวกเปิดอะเด๋อพี่ไงพี่เด๋อถ้าเกิดเปิดหมวกก็ตรงไง
ไอ้คนที่ร้องเปิดหมวกได้เนี่ยมันต้องมีความสามารถความรู้เรื่องเพลงนี้เยอะนะ
เคยได้ยินคำนี้ไหมสามสิบบาทรักษาทุกโรค
อ้าวแล้วนี่เกี่ยวอะไร
ผมเมธีเนี่ยใส่หมวกสามสิบบาทร้องได้ทุกเพลง
อันน่ะ
ร้องได้ทุกเพลงเลยครับลุงคะแต่เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะคะ Open Hat
เออ
แปลว่าเขาได้ภาษาอังกฤษดิคะ
อ่าได้
Open แปลว่าหมวกไงน้อง
เออเปิด
Open แปลว่าหมวก
เปิดแปลว่า
เออเออ hat แปลว่าหมวก
เออ hat แปลว่าหมวก
อันนี้พี่ผิดจริง
เออแล้วถ้า และถ้าอยากจะถามเป็นภาษาไทยแล้วให้คุณเมธีพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
คุณก็ผิดเหมือนเขาเลย
ใช่ค่ะ
โอเคไหนไหนว่านี้อะไร
เอออย่างประตูเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ
ก็ไม่หยาบเหรอ
อันที่คุณพูดหยาบกว่าอีกค่ะ
เดดอเดดอ
อันนี้เล่นให้ตากล้องเขาขำกันเอาใหม่
เออ
ตากล้องตากล้องไม่ขำมาดิตากล้องยืนอึ้งกันเป็นแถวเลย
ง่วงไงพวกนี้ง่วง
อะไรประตูอะไร
ประตูภาษาไทยภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ก็ door ไง
ประตูนี่ door อย่างประตูเล็ก
small door
ประตูใหญ่
big door
แล้วถ้าประตูหนีบล่ะคะ
เจ็บ
เขาปูมาเอาดิ้นไปทำไมอ่ะ
มันก็ต้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
เด๋อพี่เนี่ย
แล้วยังไงแล้วร้องเพลงไง
ทุกแนวอย่าว่าแต่ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งลูกกุ้ง
ลูกทุ่งลูกกรุง
ลูกทุ่งลูกกรุงหรือว่าจะเป็นสตริงหรือว่าจะเป็นแรปเอาที่ว่าต่างประเทศนี่ร้องได้ทุกประเทศ
เหรอครับเอามาเลเซียให้ฟังเนี่ยมาเลเซีย
มาเลเซีย ลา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 
ลุงคะลุงคะลุงคะเพิ่งมาเขาจะลาแล้วเหรอคะ
เป็นสร้อยทางนี้ทางมาเลเซีย
ภาษามาเลภาษามาเล
เคยฟังเคยฟัง
แปลเป็นไทย
เคยฟัง
คิดแล้วจนปวดหัวคิดอะไรจนปวดหัวคิดอะไรจนคิดไม่
ปงปงปง
คิดอะไรจนปวดหัวคิดอะไรจนปวดหัวคิดอะไรจนคิดไม่ออกกลางวันเอาให้ลูกดูดกลางคืนเอาให้ผัวแน่แน่แน่ช็อตเลยเนี่ยเอาโอ้ยหากระจาย
เออ
อันนี้เพลงมาเลเหรอคะ
และอินเดียอ่ะ
มาเลมันก็ผมแปลมาแล้วไงแปลเป็นภาษาไทยไงถ้าเกิดว่ามันไม่แปลภาษาไทยพี่ก็ฟังไม่ออกถ้าเกิดผมร้องภาษามาเลยพี่ก็ฟังไม่ออกใหญ่
ไหนไหนไหนลอง
ตามการตะบาจะกอนจุยกืดกืดจะบากะกืดกืดเห็นไหม
ไม่ออกไม่ออก
กืดกืดเห็นไหม
เออพอ
มาเลนี่เขามีแต่กืดกืด
ครับพอไทยแล้วพอพอรู้เอางี้อินเดียอินเดีย
อินเดียใช่ไหม โอ้ เย้เตอร์ซิตี้ โชเลงเก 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 ฮามาคารีนาโอซิไต
ปุงปุง
เย เตอร์ซิตี้
ปุงปุง
อ้าวเดินนะ
เดี๋ยวนะคะ
โสหน้าคุย
คุณนักร้องคะมาด่าทำไมคะ
อะไรนาฮีนาฮี
ภาษาอินเดียนาฮีแปลว่าสวัสดี
อ๋อ
กอโฮนาฮี
ที่เดินนาฮีก็เดินสวัสดีแต่สวัสดีบ่อยเหลือเกินอ่ะ
ครับ อ่ะก็อยากจะฟังอินเดียไง
เออ เอางี้เอาเอามอนได้ไหมมอน
มอน
เออ
ได้ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นี่อ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบแปด ตำตะละลำตำตำเอาว่า
มะเพิงเดินนำหน้า
อเมยมังคยาเดินตามตู้
อืมสบายสบายเลย มาทำอะไรกันครับเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวันรื้อฟื้น แล้วคนมาที่หลังต้องทนต้องฟื้นกับฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
คนเดียวเลย
ลิขสิทธิ์คนเดียวเลย